สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการโหลดคลิป YouTube เพื่อมาเก็บไว้ในมือถือนะครับ สำหรับเก็บไว้ดูภายหลัง การโหลดก็จะเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตในครั้งแรกนะครับ ซึ่งครั้งถัดไปที่เราอยากดูซ้ำนะครับ ก็สามารถปิดเน็ตแล้วก็เปิดดูได้โดยดูได้ปกตินะครับ ซึ่งคลิปนี้ก็จะทดลองโดยการต่อเน็ตบ้านในการโหลดเน็ต ในการโหลดคลิป YouTube นะครับ มาเก็บไว้ในมือถือ ก่อนจะทำคลิปนะครับ ก็ขอไลค์คนละ 1 ไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ไปที่ช่อง YouTube นะครับ กดไปที่รูปแว่นขยายนะครับ เพื่อค้นหานะครับ ซึ่งจะทดลองโหลดตัวอย่างหนังใหม่นะครับ เพื่อเก็บไว้ดูนะครับ อ๋อ ขึ้นมาแล้วนะครับ ตัวอย่างหนังใหม่ปี 2023 นะครับ เดี๋ยวจะโหลด Transformer Full Movie นะครับ กดไปที่ขวามือนะครับ ด้านล่างคลิปนะครับ ก็จะขึ้นคำว่าดาวน์โหลดวิดีโอนะครับ กดเข้าไปนะครับ แล้วกดไปที่ช่องของเรานะครับ แล้วเลื่อนไปที่การดาวน์โหลดนะครับ คลิปที่เราดาวน์โหลดนะครับ ก็จะขึ้นมา ตัวนี้อยู่ข้างบนนะครับ ก็กดเข้าไปดูได้เลยนะครับ ตอนนี้เปิดเน็ตนะครับ เดี๋ยวจะปิดเน็ตก่อนนะครับ เพื่อดูคลิปโดยไม่ต้องต่อเน็ตนะครับ ซึ่งเรียกว่าการดูแบบออฟไลน์นะครับ ปิดเสร็จแล้วนะครับ แล้วกดเล่นใหม่นะครับ ตอนนี้ก็ดูได้ปกตินะครับ ตอนนี้เปิดเต็มจอนะครับ การดูก็จะสไลด์ดูได้ปกตินะครับ ซึ่งวิธีนี้นะครับ จะทำให้ช่วยประหยัดค่าอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็เมื่อเราดูย้อนหลัง ก็ไม่ต้องเปิดอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็ดูแบบออฟไลน์นะครับ ก็คลิปนี้นะครับ ถ้าท่านชอบนะครับ ก็กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไป คลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ